วันนี้ฟาร์มพาทำไข่ตุ๋นทะเลคั่วพริกเกลือทำง่ายได้ที่บ้านโดยฟาร์มจะเริ่มจากการเจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมแล้วพักไว้ จากนั้นฟาร์มจะคั่วพริกให้หอมค่ะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกลวกกับกุ้งลวกลงไปนะคะคั่วๆให้หอมเลยนะคะ แล้วใส่กระเทียมลงไป ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลตัดรสเล็กน้อย ใส่ต้นหอมเพิ่มสีสันแล้วก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ โดยวันนี้ฟาร์มจะใช้ ซี พี ไข่ตุ๋นเหลวสไตล์ญี่ปุ่น ใช้ไข่ตุ๋นเหลวแบบนี้คือง่ายมาก อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ แค่เทใส่ภาชนะแล้วก็นำฟอยล์มาปิดฝาด้านบน จากนั้นนะคะนำไปนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่าไข่ตุ๋นจะสุก แค่นี้ก็จะได้ไข่ตุ๋นเนื้อเนียนๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะนำทะเลคั่วพริกเกลือที่เราทำไว้นะคะ มาท็อปปิ้งด้านบน แค่นี้ก็พร้อมกินแล้วคือน่ากินมาก ไข่ตุ๋นเนื้อเนียนๆหอมๆทานแล้วคือนุ่มละลายในปากมากเลยค่ะ จะทานเปล่าๆหรือนำมากินกับคั่วพริกเกลือที่เราทำไว้ก็คือเลิศมีความเผ็ดหอมแซ่บแล้วก็นุ่มละมุนของไข่ตุ๋นวิธีทำทำตามได้ไม่ยากอร่อยและทำง่ายแบบตะโกนไปตามกันได้ที่โลตัสและแมคโครใกล้บ้านได้เลยนะ Enjoy eating ค่ะ